กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ได้จัดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดครั้งที่ หนึ่ง เพื่อเป็นการส่งเสริมให้สตรีได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ไม่เข้าไปข้องเกี่ยวกับยาเสพติด รวมทั้งเป็นการสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ โดยมีพันตำรวจโทสุรทิน พิมานเมฆินทร์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีเขต สอง เป็นประธานเปิดการแข่งขัน สำหรับการแข่งขันกีฬาที่จัดขึ้นในครั้งนี้ แบ่งทีมที่เข้าทำการแข่งขันเป็น หก สี โดยมีกีฬาแข่งขันเป็น สอง ประเภท คือฟุตบอลและกีฬาพื้นบ้าน การจัดกิจกรรมด้านกีฬาถือว่าเป็นกิจกรรมที่สามารถเชื่อมความสามัคคีและความสัมพันธ์ได้อย่างทั่วถึง ทำให้กลุ่มเด็กเยาวชนและบุคคลต่างๆ ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ไม่หมกมุ่นกับอบายมุขต่างๆ และห่างไกลยาเสพติด สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้เข้าร่วมกิจกรรม ทำให้ได้มีโอกาสมาออกกำลังกายร่วมกัน อีกทั้งยังสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ทำให้เด็กและเยาวชน ตระหนักถึงคุณค่าในตัวเอง ประพฤติปฏิบัติตัวให้เป็นประโยชน์ต่อครอบครัวและสังคมต่อไป